สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอบ้านเดี่ยวรั้วรอบขอบชิดบ้านสองชั้นนะคะ แล้วก็มีพื้นที่มีบริเวณปลูกผักทำสวนอีกมากมายเลยค่ะ พื้นที่รวมตามโฉนดเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งไร่ยี่สิบห้าตารางวา ด้านหน้าบ้านมีกำแพงล้อมรอบเรียบร้อย แล้วก็กว้างอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตร ด้านยาวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆสามร้อยตารางเมตร มีโรงจอดรถจอดรถได้ทั้งหมดสองคันนะคะ แล้วก็มี บ้านเป็นบ้านปูนสองชั้น มีทั้งหมดสี่ห้องนอน สองห้องน้ำ มีหนึ่งห้องครัว มีระเบียงกว้างๆหน้าบ้าน มีพื้นที่รอบบ้านไว้สำหรับปลูกผักทำสวนอีกมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ บ้านก็ทุกอย่างนะคะ ยังสภาพดี ใหม่บ้านอายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ แต่ว่าโครงสร้างของบ้านแข็งแรงไม่มีแตกร้าว การใช้ช่างรับเหมาที่เป็นคนในครอบครัวค่ะ ตรงนี้รับประกันว่าไม่มีรอยแตกร้าวใดๆ แล้วก็บ้านอยู่ในสภาพที่ดีมากๆค่ะ หน้าบ้านที่เราเห็นต่อยื่นไป เราเพิ่งทำใหม่นะคะ เป็นโครงหลังคาเหล็ก ตรงนี้ในบ้านเป็นห้องโถงกว้างๆ เข้าจากประตูหน้าบ้านมาแล้ว ก็จะเห็นห้องโถงห้องนี้ค่ะ ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ข้างบันไดนะคะ ห้องน้ำห้องนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีประตูเปิดไปยังพื้นที่สวนหลังบ้านค่ะ ส่วนของห้องหลังบ้านเจ้าของจัดทำเป็นโซนของห้องครัว แต่ว่ายังไม่ได้มีเคาน์เตอร์แกรนิตหรือว่าเคาน์เตอร์ที่เป็นจัดสรรสำหรับทำครัวนะคะ ตรงนี้มาปรับปรุงเพิ่มเติมเอาได้ค่ะ ห้องทุกอย่างสวยงามแล้วค่ะ พร้อมที่จะใช้งานเลย พื้นที่หลังบ้านดูสิคะ อากาศดีลมโชยเลยค่ะที่นี่ แล้วก็มีพื้นที่จัดสรรให้เราทำสวนปลูกผักปลูกผลไม้อีกมากมายเลยจริงๆค่ะ ก็ยังมีพืชผักมีผลไม้อยู่บ้างแล้วนะคะ มีมะกรูดต้นใหญ่ๆอยู่สองต้นค่ะ มีมะนาว มะม่วงสามฤดูอยู่ประมาณห้าต้น แล้วก็ยังมีมะม่วงพันธุ์อื่นๆนะคะ มีมะพร้าวน้ำหอม มีขนุน มะยม หน้าบ้านจะมีต้นคูนต้นสะเดา แล้วก็มีต้นกล้วยรายล้อม จัดสรรพื้นที่ปลูกเอาอีกได้เยอะเลยค่ะ มีพืชผักสวนครัวอยู่บ้างแล้ว เราไม่ได้บรรยายนะคะ ห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นชั้นบนเลย ชั้นบนจะมีทั้งหมดสามห้องนอนด้วยกันค่ะ เรียงกันเลยนะ ห้องนอนห้องแรก บ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยว่ามีเหล็กดัดมุ้งลวดครบทุกห้องแล้วค่ะ ฝ้าทุกอย่าง built-in ทำใหม่นะคะ เป็นฝ้าที่ทำใหม่ ห้องอาจจะเลอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนอาศัยอยู่นะคะ แอร์ก็จะมีทั้งหมดสามห้องแล้วแล้วค่ะ จะมีทั้งหมดสามห้องนอน ห้องน้ำชั้นบนมีหนึ่งห้อง บ้านหลังนี้เลขที่ สิบเอ็ด ค่ะ หมู่หนึ่ง ตำบลดงมูลเหล็ก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ห่างจากถนนสายหลักบ้านโคกเพชรบูรณ์อยู่ที่เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ห่างจากร้านสะดวกซื้อมากมายเซเว่นโลตัสเล็กมีค่ะ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตร มีตลาดใกล้ๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ยังห่างจากตัวเมืองใจกลางเมืองเพชรบูรณ์เพียงแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าบ้านหลังนี้มีความเพียบพร้อมมากค่ะ รวมถึง location ที่ตั้งก็สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญเจ้าของลดราคาลงมาค่ะ จากเดิมที่ประกาศขายตามช่องทางออนไลน์ต่างๆอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสน บาท ตอนนี้ลดราคาลงมาค่ะ เหลือ สองล้านสามแสน บาท ราคายังพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ ถ้าชอบจริงๆ เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนค่ะ บ้านหลังนี้ยังสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆ รวมถึงทำเลที่ตั้งในเมืองอีกทั้งยังมีที่สามารถทำสวนทำการเกษตรได้อีกมากเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจบ้านพักอาศัย เงียบๆสงบและรอบๆบ้านเพื่อนบ้านน่ารักมากๆค่ะ เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลย สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ